ท่านเซียนจุน นางมารนั่นหายไปไหนแล้วขอรับ ชิ คลาดกันจนได้ เอ๊ะ อะ ที่นี่มัน คุณหมิงสู้ ยินดีต้อนรับสู่ศูนย์ควบคุมระบบการทะลุมิติฮาร์โมนิขอรับ ข้าคือผู้รับผิดชอบดูแลท่านในการทำภารกิจในระบบของฮาร์โมนิขอรับ เจ้าตัวเตี้ยๆนี้ดูไปก็น่ากินอยู่เหมือนกันนะ หมายถึงฮาร์โมนิสามารถได้ยินเสียงความคิดของหมิงสู้ได้ ข้าเห็นด้านนอกมีคนมากมายนั้นตามล่าท่าน ท่านคิดว่าพวกเขาน่ารำคาญไหม ข้าทำให้ท่านมีสภาพแวดล้อมที่ดีกว่านี้ได้นะ ฮะ ไม่รู้ว่าเมื่อไหร่จะได้ออกไปจากนี่สักที ข้าอยากออกไปกินตุ๋นเนื้อของข้าแล้ว แค่ท่านทำภารกิจได้สำเร็จ ท่านก็จะสามารถมีชีวิตใหม่ที่แตกต่างไปจากเดิมอย่างสิ้นเชิง ทำในสิ่งที่ท่านอยากทำ กินในสิ่งที่ท่านอยากกิน กินในสิ่งที่อยากกินอย่างนั้นเหรอ <laughs> ข้าจะคอยอยู่ข้างกายท่านตลอดการทำภารกิจ คอยแนะนำกฎกติกาในการกระทำภารกิจของท่าน ท่านก็สามารถพูดคุยกับผมได้ คนอื่นที่อยู่โลกภายนอกจะไม่ได้ยินเสียงที่เราคุยกัน เอาเถอะ ถึงยังข้าก็มีเวลา นายท่านหมิงสู้จะยอมรับภารกิจฝึกหัดหรือไม่ ข้ายอมรับ พล็อตเรื่องวงการบันเทิง นางเอกเจียงเนียน ข่าวซุบซิบของนักแสดงสาวท่านหนึ่ง เข้ากับคนง่ายมีไหวพริบและเฉลียวฉลาด นางเอกจำลองที่เกิดใหม่ หนิงเคอชิง ชาติที่แล้วเธอก้าวเข้าสู่วงการบันเทิงโดยมีเสี่ยคอยส่งเสียเลี้ยงดู แต่ในใจกลับหลงรักคนอื่นอยู่ ถูกคนรักหลอกใช้และทอดทิ้ง หลังจากเกิดใหม่ก็หาเสี่ยมาคอยเลี้ยงดูเพื่อฐานะจึงรังแกเจียนเนียนสารพัด ตอนนี้คุณหมิงสู้ก็คือดาราสาวเจียงเนียนที่มีข่าวซุบซิบมากที่สุดในวงการบันเทิง ภารกิจครั้งนี้ก็คือเติมเต็มความโกรธแค้นให้กับหนิงเคอชิง เมื่อความโกรธแค้นสุกงอมเต็มที่แล้ว โลกมิติก็จะพังทลายลงกลับสู่สภาวะปกติเท่านี้ก็ถือว่าภารกิจสำเร็จ ดูไปแล้วไม่น่ากินเท่าเมื่อก่อน ชิ แม่สาวก็สิบนี้หน้าตาออกจะสวยขนาดนี้มีใครมั่งที่ไม่หวั่นไหวกันล่ะ ตอนนี้มันคือหน้าท่านต่างหากล่ะ นางเอกจำลองปรากฏตัวแล้ว หนิงเคอชิง เธออย่าคิดว่าฉันไม่รู้นะ ว่าเธอได้งานนี้มาได้ยังไง เธอกล้าดียังไงถึงได้สาดน้ำใส่ฉัน เธอกับฉันได้เจอดีกันแน่ ตัวละครทุกตัวล้วนแต่เกิดใหม่จากการทะลุมิติเพื่อเป็นตัวละครสมทบและโจมตีนางเอกจำลอง คุณทรงม่าน ฉันต้องขอโทษจริงๆนะคะ ทุกคนก็เห็นอยู่ว่าฉันก็แค่ไม่ระวังไปโดนแก้วน้ำเข้า ทำไมคุณถึงพูดจาแบบนี้ด้วยล่ะคะ นี่คือเป้าหมายของภารกิจนี้ หลังจากเกิดใหม่ก็วางอำนาจบาตรใหญ่รังเกียจเจียงเนียนอยู่ตลอด กล้าดียังไงมารังแกข้า จะไม่คู่ควรแม้แต่จะถูกรองเท้าให้ข้าด้วยซ้ำ พูดคุยอย่างมีสติ ก็แค่กำจัดตัวปลอมนั้นก็ได้แล้วนี่นะ เสกแว่นขึ้นมา ท่านเป็นคนนอกไม่สามารถฆ่าตัวละครจำลองได้ แต่พวกเขาสามารถฆ่าท่านได้ ดังนั้นท่านต้องเติมเต็มความโกรธแค้นของพวกเธอจนเต็มให้พวกเธอระเบิดตัวเองถึงจะถือว่าสำเร็จภารกิจ น่าตื่นเต้นใช่ไหมล่ะขอรับ ไม่เห็นจะน่าตื่นเต้นเท่ากับการได้กินไก่ ไหนบอกว่าอยากกินอะไรก็ได้กินยังไง อะ อย่าทำเป็นไม่รู้อะไรนะ อย่าคิดว่าฉันดูเธอไม่ออก เอ๊ะ ทรงม่านเกินไปแล้วนะ ก็แค่เสื้อผ้าสกปรกไม่ใช่เหรอ เขาก็ขอโทษแล้วยังไงล่ะ ใช่แล้ว หนิงเคอชิง เป็นคนใจเย็นมาก ไม่เป็นไรค่ะ ถ้าพี่ม่านยังไม่หายโกรธจะตีอีกก็ได้นะคะ ชิ นี่คือคนที่ข้าต้องจัดการอย่างนั้นเหรอ ข้ากลัว IQ ตัวเองต่ำลงจริงๆ ระบบแจ้งเตือน เทียนหยวน ผู้ช่วยของเจียงเนียน พี่เจียงเนียน ดื่มน้ำหน่อยนะคะ ถึงเวลาข้าออกโรงแล้วสินะ นี่ อีกเดี๋ยวเอาแฮมเบอร์เกอร์ไก่ทอดเฟรนช์ฟราย ไอศครีมแล้วก็โดนัทมาให้ฉันหน่อยนะ ฉันหิวมากเลย พี่เจียงเนียน เท เอ๊ะ ไม่ใช่แค่เสื้อผ้าเปื้อนหรอกเหรอ ทะเลาะกันก็ไปแก้ไขปัญหาไม่ได้ อย่างนั้นก็แค่ทำให้เปื้อนกลับไปก็จบ พี่เจียงเนียน ฉันไม่ได้ล่วงเกินอะไรพี่ซะหน่อย ทำไม อ๋อ จริงด้วย ลืมบอกไปว่าเธอเสียงดังรบกวนฉัน เอ๊ะ ฉันเหรอ เธอรู้หรือเปล่าว่ารายได้ต่อชั่วโมงของฉันเท่าไหร่ การที่พวกเธอทะเลาะกัน มันทำให้ฉันเสียเวลาอีกอย่าง เวลาคือชีวิตพวกเธอกำลังฆ่าชีวิตของฉันอยู่รู้ตัวหรือเปล่า ต้องขอโทษพี่เจียงเนียนด้วยนะคะ ที่ก่อความวุ่นวายขึ้น ขอโทษจริงๆนะคะ ต่อไปถ้าจะทะเลาะกับใคร อย่าพูดคำหยาบ มันไม่มีประโยชน์ มีแค้นก็ต้องเอาคืน แต่ถ้าเอาคืนไม่ได้ก็รอโอกาสต่อไป เจียงเนียนปกติเป็นมิตรกับทุกคนแต่ทำไมจู่ๆถึงเล่นงานฉันล่ะ ทำไมถึงได้อยากให้ฉันกลายเป็นคนหยาบคายเหมือนเมื่อก่อน เอ๊ะ ฉันจะให้มันเกิดขึ้นอีกไม่ได้เด็ดขาด คนที่ขวางทางฉันมันต้องตาย เอ๊ะ ผู้ช่วยเทียนหยวน นี่ เมื่อวานท่านมาถูกทางแล้วขอรับแต่น่าจะสาดใส่หน้าเธอซะเลย <laughs> ดูไม่ออกเลยจริงๆว่าเจ้าเป็นระบบอะไรนั่น หน้าที่ของข้าก็คือช่วยให้ท่านได้รับความโกรธแค้นและให้คำชี้แนะกับท่านแน่นอนว่าเพื่อให้พวกเขาโกรธแค้นท่านได้มากเท่าไหร่ยิ่งดี <laughs> อย่างนั้นน่ะเหรอ เอ๊ะ โทรศัพท์จากพี่อ้ายหลินค่ะ เครื่องดื่มล่ะ ฮัลโหล เจียงเนียนเมื่อวานเธอทำบ้าอะไรที่สตูดิโอฮะ เอ๊ะ สำนักงาน เธอรู้หรือไม่ว่าพวกสื่อต่างๆเขาเขียนข่าวกันว่ายังไง ผู้จัดการอ้ายหลิน ดาราสาวก็สิบสุดฮอตรังแกคนอื่นอย่างสุดแสบ เธอคิดว่าตัวเองยังดังไม่พออีกหรือไงฮะ ต่อไปฉันไม่รักแกยายนั่นที่สตูดิโอแล้วก็ได้ เธอหมายความว่า เปลี่ยนสถานที่เพื่อเธอจะได้รังแกเขาต่อเนื่องอย่างนั้นน่ะเหรอ อ่ะนี่ค่ะ ปกติเธอไม่ใช่คนแบบนี้นี่นะหนิงเคอชิงก็เป็นแค่ดาราหน้าใหม่ต่อให้ทำเรื่องล่วงเกินเธอเข้าจริงๆก็คงไม่ถึงขั้นให้ลงไม้ลงมือเองหรอกมั้ง <laughs> ฉันไม่เพียงจะรังแกหนิงเคอชิงแค่เมื่อวานแต่ฉันจะรังแกเธอต่อไปไม่ว่าวันนี้พรุ่งนี้มะรืนหรือวันต่อๆไป เจียงเนียน วางสาย เธอไปถามกองถ่ายให้ช่วยควบคุมสถานการณ์แล้วก็ถือของกินติดไม้ติดมือกลับมาด้วยนะ ฉันจะไปเดินเล่นที่ฝ่ายอุปกรณ์ประกอบฉาก พี่อยากทานอะไรเหรอคะ ให้ตายเถอะเสี่ยวเทียนส่งข้อความมาบอกว่าเจียงเนียนกำลังจะมาที่นี่ ฝ่ายอุปกรณ์ประกอบฉาก เร็วเข้ารีบเอาของที่กินได้ไปซ่อนเดี๋ยวนี้ อดไม่ได้ที่จะมองย้อนกลับไปภาพเมื่อวาน รีบไปเตรียมจานใหม่มาเร็ว ไม่ใช่บอกว่าแค่แกล้งกินหรอกเหรอพี่เจียงเนียนกินไปเยอะมากเลยนะ ฝ่ายอุปกรณ์ประกอบฉาก <laughs> ของอร่อยๆข้ามาแล้ว พี่เจียงเนียน ฉันไม่รู้ว่าใครเป็นคนเขียนข่าวนั้นแต่ฉันจะออกมาชี้แจงเรื่องนี้กับทุกคนเองค่ะ น่ารำคาญหลบไปซะ ฉันไม่ได้ตั้งใจให้เรื่องมันเป็นแบบนี้จริงๆนะคะพี่อย่าโกรธฉันเลยฉันจะออกมาชี้แจงกับสื่อชัดเจน เธอรีบไปซะเถอะไม่อย่างนั้นประเด็นร้อนอาจจะเกิดขึ้นอีกก็ได้นะ แซงแสดงกับเธอไม่มีอารมณ์จะแสดง แย่ละ อะ มีเงาดำผ่านไป กลีบดอกไม้นี่มาจากไหนกันนะ ปราดเปรียวและแข็งแรง เป็นนักกีฬาหรือยังไงกัน ระบบแจ้งเตือน นี่คือคนที่เลี้ยงดูหนิงเคอชิงอยู่ตอนนี้ หลี่เส้าหนาน เกิดเรื่องอะไรขึ้น ใครมาทำให้เจียงเนียนโกรธอีกแล้วเหรอ ไม่อยากให้อยู่ในวงการแล้วหรือไง นี่เธอ อะคุณหนิง ครั้งหน้าถ้าอยากจะใส่ร้ายคนอื่นแล้วก็อย่าล้มแบบนั้นอีกนะ ฉันแนะนำให้เธอเอาหน้าลงมันถึงจะเรียกร้องความเห็นใจได้ อีกอย่างมันมีพิรุธเกินไป ถ้าไม่อยากเอาหน้าลง จะใส่ร้ายคนอื่นได้ยังไงใช่ไหม พี่เจียงเนียน ฉันไม่ได้ทำแบบนั้นนะ เจียงเนียน เมื่อวานเป็นเธอสินะ ที่เทน้ำใส่เคอชิง <laughs> ใช่ นายจะเทกลับไหมล่ะ ถ้าไม่เท ฉันจะไปแล้วนะ ข้ากำลังยุ่งอยู่นะ ฮึ ฟิว เอ๊ะ เธอจะสั่นทำไม ถ้าป่วยก็ไปหาหมอซะ เกิดเป็นหนักขึ้นมามันจะแย่เอานะ คุณเจียง คุณไม่เหมือนในข่าวที่เขาลือกันสักนิด แล้วคุณจะพบว่าฉันแตกต่างจากข่าวลือนั้นมาก มอง เธอใช่ไหมที่ถ่ายรูปฉัน เอ๊ะ ฉันไม่ได้ตั้งใจค่ะพี่เจียงเนียน ฉันส่งให้เพื่อนคนหนึ่งดูเท่านั้นเอง ฉันผิดไปแล้วนะคะ ฉันจะเสียงานนี้ไปไม่ได้จริงๆ ฉันขอโทษด้วยนะคะพี่เจียง อย่ากังวลไปเลย แค่เธอถ่ายฉันออกมาไม่ค่อยสวยน่ะ ครั้งหน้าจำเอาไว้นะ ถ่ายฉันออกมาสวยๆหน่อยละกัน เอ๊ะ ไม่อย่างนั้น ฉันจะโกรธมากรู้ไหม ว่ากันว่าหนิงเคอชิงมีคนหนุนหลังอยู่ ไม่คิดว่าจะเป็นเขา โอ้ my god ต่อไปจะมีใครในวงการกล้ามายุ่งกับเธออีกล่ะ แล้วเจียงเนียนล่ะ เอ๊ะ นี่ ไฮ พี่ไอ้หลิน เธอรู้เรื่องที่หนิงเคอชิงมีคนแอบหนุนหลังอยู่หรือเปล่า อืม ฉันรู้ ฮึ อดทนอดกลั้นหายใจเข้าลึกๆ และเธอรู้หรือเปล่าว่าหลี่เส้าหนานคือคนที่หนุนหลังหนิงเคอชิง รู้ หืม เธอมีไข้หรือเปล่าเนี่ย เอ๊ะ แล้วเธอรู้หรือเปล่าว่าหลี่เส้าหนานน่ะเป็นคนที่มีอิทธิพลในวงการบันเทิงฮะ เรื่องในวันนี้แค่เขาพูดคำเดียวก็สามารถทำให้เธอไม่มีที่ยืนในวงการนี้อีกได้ <laughs> ก็แค่เปลี่ยนวงการใหม่หลี่เส้าหนานคงไม่เหมาหมดทุกวงการในโลกนี้หรอกมั้ง ฮัลโหล มีเรื่องอะไร นายท่าน ข้าว่าทางที่ดี ท่านอย่าได้ทำตัวแตกต่างจากนิสัยเดิมของตัวละครจะดีกว่านะขอรับ เพื่อหลีกเลี่ยงความวุ่นวายที่เกิดขึ้น เพื่อจะได้ผลดีต่อการทำภารกิจให้สำเร็จ ก่อนมาเจ้ารับปากข้าว่าอยู่ที่นี่ ข้าจะทำอะไรก็ได้นี่นา นี่ก็เป็นแค่คำแนะนำจากข้า นี่เลิกกินได้แล้ว ถ้าเธอใส่ชุดงานเลี้ยงคืนพรุ่งนี้ไม่ได้ ฉันจะหักค่าอาหารเธอ1 เดือน เอ๊ะ รีบกินให้ได้มากที่สุด เงี้ยเงี้ย เอ๊ะ คุณเจียงเนียน ขอถามเกี่ยวกับข่าวที่เพิ่งมีไป ว่าเป็นเรื่องจริงหรือเปล่าที่คุณได้รังแกนักแสดงหน้าใหม่ ถามถึงความสัมพันธ์กับคุณโจที่มีข่าวออกมาก่อนหน้านี้ว่าไปถึงขั้นไหนแล้วครับ ไม่ทราบว่ามีความแค้นอะไรส่วนตัวกับหนิงเคอชิงไหมครับ แค้นส่วนตัวเหรอ ข้าก็แค่ทำงานตามใบสั่งเท่านั้นเอง รึม ว้าว ท่านประธานหลี่มาแล้ว ผู้หญิงที่มากับเขาเป็นใครกัน พี่เจียงเนียน ไฮประธานหลี่ คุณเจียงนี่ช่างกล้ามากนะครับ เวลาที่ฉันมีความกล้าแม้แต่ตัวฉันเองก็ยังกลัวตัวเองเลยค่ะ ประธานหลี่ เรื่องครั้งก่อนฉันเป็นคนผิดเอง คุณรับปากฉันแล้วว่าจะไม่โทษพี่เจียงเนียนนี่คะ ประโยชน์ของส้นสูง สีหน้าของหมิงสู้นี่มันอะไรนะ เอ๊ะ นี่มันก็แค่มุกเม็ดเล็กๆเม็ดเดียวจะใช้ทำอะไรได้ เก็บมือไม่ทัน มุกเม็ดนั้นเหมือนกับที่ข้อมือของหนิงเคอชิงเลย ของเธอจริงๆสินะ เอ๊ะ ขอโทษค่ะ ฉันไม่ทันระวัง ไม่รู้ว่ามันหล่นตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณหนิง ครั้งหน้าอย่าซื้อของที่มันไม่มีคุณภาพแบบนี้มาใช้อีกนะ <laughs> วันนี้โชคดีที่ฉันไม่ได้เหยียบมันจนล้มไป ถ้าครั้งหน้าเกิดทำให้คนอื่นล้มล่ะ ก็เธอคงต้องขอโทษเป็นพันละวันแน่ พี่เจียงเนียน ฉันไม่รู้จริงๆว่ามันจะขาดต้องขอโทษด้วยนะคะ My God เมื่อกี้เธอคิดจะเป็นถึงดาราทำไมถึงใส่เครื่องประดับที่ขาดง่ายแบบนั้นได้นะ ฉันเดาว่าเธอจงใจ พอได้แล้ว คุณเจียง คุณรังควานคนของผมไม่เลิก คุณรู้ไหมว่าจะมีผลอะไรตามมา งั้นก็ลองพูดมาสิ ว่าจะมีผลอะไรตามมาบ้าง ข้าผ่านโลกมานักต่อนักแล้ว จะกลัวประธานเผด็จการอย่างเจ้าอย่างนั้นเหรอ คุณช่างกล้ามาก ผมสงสัยว่าคุณจะยังยิ้มแบบนี้ได้อีกนานแค่ไหนกัน แต่น่าจะนานกว่าคุณนะ <laughs> เอ๊ะ อะ เอวฉัน เจียงเนียน มาก่อนเข้าก่อน เดินตามหลังฉันปลอดภัยกว่านะประธานลี นายท่าน เราไม่ได้ต้องการความโกรธแค้นจากหลี่เส้านานนะขอรับ ฉันไม่กลัวนี่นะ แกล้งนักแสดงน้องใหม่ยังไม่พอ ยังจะมีผู้อ่าน 560 ล้านคน มีการสัมมนา 870,000 ข้อความ แกล้งนักแสดงน้องใหม่ยังไม่พอ ยังได้ล่วงเกินคนที่หนุนหลังนักแสดงใหม่เข้า จะเกิดอะไรขึ้นกับเจียงเนียน เปิดตัวคนเลี้ยงดูนักแสดงใหม่ หนิงเคอชิง ปะทะกับเจียงเนียนในงานอีเวนต์ หรือว่าเจียงเนียนกับหลี่เส้าหนานเคยคบกันมาก่อน แต่ถูกหนิงเคอชิงแย่งมา เงะ <laughs> พี่เจียงเนียน ตอนนี้พี่อ้ายหลินระเบิดแล้วค่ะ อีกเดี๋ยวพี่อ้ายหลินเข้ามาเห็นพี่กินขนมอยู่ จะต้องกินหัวฉันแน่แน่ ตีด จากหยางถูจือผู้กำกับ คุณเจียงต้องขอโทษด้วยนะครับ ที่จะต้องบอกคุณว่าคุณไม่ต้องมากองถ่ายเพื่อถ่ายละครต่อแล้ว ผมนับถือคุณมาก แต่ทำไมคุณต้องไปล่วงเกินประธานหลี่ด้วยครับ ชิ พวกฉันต่ำ เอ๊ะ พี่ล่วงเกินประธานหลี่ โดนแบบนี้ก็ถือว่าปกติไหม ต่อไปอาจจะโดนแบนหรือไม่ก็อาจจะถูกดองงานเลยก็ได้นะ <laughs> เธอคิดว่าฉันจะกลัวอย่างนั้นเหรอ เก็บโทรศัพท์มาให้ฉันหน่อยสิ <laughs> บ้านตระกูลเจียง กลิ้งกลิ้ง สวัสดีครับคุณหนู ไม่ได้เจอกันตั้งนานเลยนะลุงเทียน คุณแม่ยังอยู่ไหม เย็นนี้ฉันจะกลับบ้านน่ะ เมื่อวานคุณนายยังบ่นคิดถึงคุณหนูกับนายท่านอยู่เลยนะขอรับ ถ้าคุณหนูไม่รีบร้อนไปไหน ก็อยู่ทานข้าวกับคุณนายก่อนได้ไหมขอรับ อาหารเย็นมีหมูตุ๋นกับปลาทอดของโปรดคุณหนูด้วยนะขอรับ ฮะ อย่างนั้นเลย อย่างนั้นก็ดีสิ เฮ้อ ท่านนายเดิมก็เป็นลูกสาวเศรษฐี แต่พออยากเข้าวงการบันเทิงเลยได้ทะเลาะกับครอบครัว ในบทละครไม่ว่าจะถูกหนิงเคอชิงกดดันยังไง ก็ไม่เคยขอความช่วยเหลือจากครอบครัว มีอาวุธเวทมนต์แต่ไม่รู้จักใช้ แต่ก็นั่นแหละ ถ้าใช้แล้วตัวละครหลักก็คงโชคร้าย ดังนั้นการกลับบ้านครั้งนี้ก็อยู่ในบทด้วยใช่ไหม ใช่แล้วล่ะ นายท่านมีภารกิจเฉพาะกิจให้ท่านทำขอรับ ภารกิจอะไรล่ะ ขัดขวางไม่ให้เจียงชุนชอบหนิงเคอชิง เป้าหมายของภารกิจ เจียงชุน ตอนเด็กถูกทิ้งไว้ที่ริมชายหาด ถูกสองสามีภรรยาตระกูลเจียงที่ตอนนั้นยังไม่มีลูกพบเข้า จึงได้รับเขามาเลี้ยงดู ตอนเด็กๆเจียงเนียนไม่ชอบเขา มักจะกลั่นแกล้งเขาอยู่บ่อยๆ นี่เน่นี่ เมื่อโตขึ้นหลังจากที่เจียงเนียนทะเลาะกับครอบครัว ทั้งสองคนก็ไม่ได้เจอกันอีกเลย เอ๊ะ คิดไม่ถึงว่าเป้าหมายในภารกิจครั้งนี้จะเป็นพี่ชายไม่เอาไหนนั่น ขัดขวางไม่ให้เขารักกับหนิงเคอชิงก็เพื่อเพิ่มความโกรธแค้นสินะ เรื่องนี้ไว้ใจข้าได้ ติ้งตอง ไวจัง เจียงชุน พ่อกับแม่รออยู่น่ะ อะ เนียนเนียน เนียนเนียนของแม่ แม่คะ อีกเดี๋ยวค่อยร้องไห้ได้ไหม หนูหิวข้าวแล้วกินข้าวก่อนได้ไหมล่ะ ได้ได้ ไปกินข้าวกัน เจียงเนียน แกกลับบ้านมาทำอะไร กินข้าวค่ะ นี่ นานๆทีลูกจะกลับมาทานข้าวที่บ้านนะ คุณมีอะไรเอาไว้ทานข้าวเสร็จค่อยคุยได้ไหม เนียนเนียนกินนี่สิจ๊ะ ปลาทอดนี่ของโปรดลูกเลยนะ กินอย่างตะกละ ข่าวในเน็ตนั่นมันเกิดอะไรขึ้น หลี่เส้าหนานรังแกหนูก่อนนะคะพ่อ รังแกเหรอ มันเกิดอะไรขึ้นน่ะ หนูเป็นลูกสาวตระกูลเจียง เขากล้าดียังไงมารังแกลูกฉัน หลี่เส้าหนานเปลี่ยนตัวนักแสดงที่หนูแสดงอยู่ ทั้งยังจะแบนหนูออกจากวงการอีกด้วยค่ะ อะไรนะ อย่างนั้นก็ดีนะสิ แกจะได้กลับบ้านเลิกยุ่งกับวงการบันเทิงได้แล้ว กลับมาเป็นคุณหนูใหญ่ตระกูลเจียง พ่อ หนูเป็นถึงลูกสาวตระกูลเจียงจะถูกคนอื่นรังแกได้ยังไง ถ้าเป็นแบบนั้นคงได้ถูกหัวเราะเยาะแน่ เพราะว่าหนูควรแก้แค้นกลับไหมคะ นั่นมันแน่อยู่แล้ว ถ้าอย่างนั้นพ่อก็ยก Starlight Entertainment ให้หนูได้ไหมคะ เออ เนียนเนียน ฉันรักเธอ สู้ๆนะ ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้น พวกเราจะอยู่เคียงข้างเธอเสมอ หลี่เส้านานไม่ใช่คนที่รับมือได้ง่ายๆ <laughs> ฉันก็อยากรู้เหมือนกันว่าเขาจะแน่สักแค่ไหน